เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำให้มีสถาบันเทคโนโลยีเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับจากทางด้านขวานะครับ จากทางด้านซ้ายจะเป็นคุณสมหมายคุณตระกูล และทางด้าน ทางด้านขวานี้จะเป็นคุณโงงอยจิโฮซุมิครับเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
ทุกปีนี้นะคะเราจะจัด ที เอ็น ไอ Day เป็นวันสถาปนา สถาบันนะคะซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยเสด็จมาเปิดสถาบันเราเมื่อวันที่สองสิงหาคม สองห้าห้าศูนย์ ฉะนั้นก็เป็นประเพณีที่เราจะจัด ที เอ็น ไอ Day และปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษเพราะว่าเราครบรอบห้าปี แล้วก็มีการเปิดอนุสาวรีย์ของผู้ก่อตั้งสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นซึ่งเป็นองค์กรแม่ของเรานะคะ อนาคตเนี่ยเราวางแผนว่าเนื่องจากประเทศไทยเราจะต้องเอ่อเปิดไปสู่สังคมนานาชาติมากขึ้นนะคะแล้วก็วางแผนว่าเราจะมีการสอนหลักสูตรนานาชาติค่ะโดยสอนด้วยภาษาอังกฤษ
ค่ะสำหรับในส่วนของชั้นโซนนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดโดยสำนักวิชาพื้นฐานและภาษาค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับการจัดแต่งชุดยูกาตะนะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมของเรามีทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย กิจกรรมโดยทั่วไปก็อย่างนี้ยค่ะ ก็คือจัดแต่งชุดยูกาตะให้กับนักศึกษา แล้วก็จะมีโชว์แต่งคิโมโนนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายให้ดูค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึกโอเคค่ะ คือ ไม่เคยแต่งอะ <laughs> เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้แต่งชอบค่ะ
ชอบไหมคะ
คือใส่สบายดีแต่ก็อึดอัดนิดหน่อย
ค่ะ ของผู้ชายก็จะเหมือนกับของผู้หญิงค่ะ ก็จะมีตัวชุดแต่ว่าสายก็จะเป็นสายเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไหนดูโชว์วิธีการผูก ก็จะมีลักษณะการผูกข้างหลังเหมือนกันแต่จะไม่ใช่โบแบบของผู้หญิงค่ะ แต่เหมือนกันค่ะ จุดประสงค์การใส่ก็เหมือนกันค่ะ
ชื่อดรวิภานีเพ็งเนตรนะคะ กิจกรรมที่เป็นอยู่ตอนนี้คือแข่ง quiz สี่สิบ ข้อ ซึ่งอาจารย์ฝรั่งเขาจะอ่าน quiz ทีละ สิบ ข้อให้เด็ก แล้วเราก็จะเลือกอันดับที่มากสุด หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง quiz ที่เขาจะถามแต่ละข้อนี้ก็จะเน้นเป็นความรู้พื้นฐานและความรู้ทั่วไปค่ะ
ค่ะก็สำหรับถ้วยรางวัลนะคะที่เห็นก็คือจะมีทั้งเอ่อ economic event ก็คือเราได้ที่หนึ่งของเรื่องการประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็มีจากการแข่งขันไปที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบ นะคะ ก็ได้เอ่อถ้วยของ Rookie Award หรือน้องน้องหน้าใหม่อะค่ะของที่การแข่งขันในครั้งนั้นนะคะก็เป็นของชมรมเกียร์ค่ะคณะวิศววิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมยานยนต์ค่ะ